สวัสดีจ้า พบกันกับช่องกาญจนาชาแนลนะคะ มื้อนี้เราจะมาพาพี่พาน้อง ทำนึ่งไก่นะคะ นึ่งไก่สูตรสาวกาญจนาจ้า นึ่งไก่ยั่วๆก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆกินแซ่บๆนึกอยากกินพอดีเลยจ้า มาไปทำด้วยกันนะคะ วัตถุดิบก็มีตามที่เห็นนี่นะคะ ปีกไก่ น่องไก่ ขาไก่ และกะ เครื่องใน ล้างทำความสะอาดไว้แล้วค่ะ พร้อมที่จะหมักนะคะ หนึ่งไก่เราจะต้องหมักไก่ก่อนเพื่อว่าให้ไก่มันเข้าเนื้อนะคะ เครื่องหมักของเฮาก็นี่เลยค่ะ พริกแห้ง หอมแดง กระเทียม ข่าตะไคร้นะคะ เครื่องหมักจ้ะหมักไก่ให้มันอร่อย เฮามาเริ่มหั่นเริ่มซอยเลยจ้า เริ่มจากหั่น ตะไคร้ก่อนนะคะ เพื่อว่าจะได้เอาไปตำ หั่นทุกอย่างเพื่อจะเอาไปตำนะคะตำเครื่องแกงเพื่อจะเอาไปหมักกับไก่ค่ะ หมักให้มันเข้ารสเข้าชาตินะคะ ทำกับข้าวไม่มีสูตรตายตัวนะคะเฮามักรสชาติแบบใดเฮาก็ปรุงแบบรสชาติที่เฮามัก ขอแค่เฮามักกับข้าวชิ้นนั่นกับข้าวอันนั่นก็จะเป็นรสชาติที่อร่อยเลยค่ะ หั่นหั่นทุกอย่างให้มัน เสร็จก่อนนะคะ บ่รู้ว่าบ้านอื่นจะเฮ็ดแบบกาญจนาบ่แต่ว่าบ้านนี้เวลาเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดนึ่งไก่เนี่ยจะมักหมักไก่ไว้ก่อน ตำเครื่องแกงแบบนี้หมักไว้ก่อนเพื่อว่าให้ไก่มันเข้ารสเข้าชาติ มันเป็นสูตรของไผของมันเนาะค่ะเนาะนี่สูตรเฉพาะแม่น้องหนึ่งนะคะ สูตรไผสูตรมัน แล้วแต่สูตร สูตรแต่ละบ้านบ่คือกันเนาะจ้าเนาะมักไผมักมัน มักเข้มหน่อยเข้มหลายเผ็ดหน่อยเผ็ดหลาย จัดตามมักค่ะ เฮ็ดกับข้าวตามปากเจ้าของถ้าว่าถูกปากก็คือว่าแซ่บจ้า เมนูนึ่งไก่นี่พ่อบ้านอยากกินตั้งหลายมื้อแล้ว บ่มีเวลาเฮ็ดให้เลากินจักเทื่อ มื้อนี้ก็เลย จัดให้ซะเลย จักสิกินหยังคือกันกับข้าวแต่ละมื้อแต่ละเว็น เลาว่าเลาคิดอยากกินนึ่งไก่แต่หลายมื้อแล้ว เฮ็ดให้กินแหน่เฮ็ดให้กินแหน่ บ่มีเวลาเฮ็ดให้เลากิน มื้อนี้ถือโลกฤกษ์สะดวกก็เลย ได้ไก่มาจากตลาดมาจัดทำความสะอาด มาเตรียมนึ่งให้เลากิน เอาใจจักนิดจักหน่อยแหน่ บางเทื่อเฮ็ดแต่กับข้าวหลาย ข้อยก็คร้าน จักจะเฮ็ดอิหยังเฮ็ดแล้วก็กินบ่เบิดเฮ็ดแล้วก็กินคำสองคำ ก็เบื่อ เพราะว่าเป็นคนบ่ค่อยมักกินปานใดจ้า เฮามาเริ่มตำเครื่องแกงเลยจ้าเริ่มจากตะไคร้ที่เฮาซอยไว้นี่กับพริกเอาลงไปโขลกก่อนนะคะ แล้วก็ ข่าเอาไปโขลกให้มันละเอียดค่ะ ตำให้มันละเอียด ในระหว่างที่ตำนั่นก็น้ำหูน้ำตาไหลคือกัน ตำแนวพวกนี้ล่ะรู้สึกว่าแสบตาซะเหลือเกิน นี่ขนาดว่าท่านตำ หอมแดงนะเนี่ย น้ำหูน้ำตายังไหลแล้ว ตำไปน้ำไหไปน้ำจ้า แต่ถ้าเป็นกับข้าวที่เป็นเมนูที่เฮาเฮ็ดเองนี่ก็จะรู้สึกว่าถูกปาก กว่ากว่าซื้อเขาอยู่ เนาะจ้าเนาะ หลังจากที่ตำตะไคร้กับพริกกับข่าละเอียดแล้วก็ใส่หอมแดงกับกระเทียมลงไปตำเลยค่ะ เฮาซอยไว้เพื่อว่าให้มันตำง่ายให้มันละเอียดง่ายขึ้น ตำให้มันเข้ากันเลยนะคะเพื่อจะได้เครื่องหมักไก่ของเราจ้า ตำให้มันละเอียดก่อนนะคะ ละเอียดแล้วก็ พร้อมตักขึ้นเลยค่ะ ตักใส่จานไว้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะสมุนไพรที่เฮาตำไว้ เพื่อจะไปหมักไก่นะคะ นี่คือใบมะกรูดค่ะฉีกใบมะกรูด หมักไปนำ เพื่อว่าให้มันหอมนะคะบ่มักตำใส่ มันจะออกขมขม มักฉีกใส่มากกว่า ฉีกใบมะกรูดใส่ก่อนนะคะเครื่องแกงกับบ่ค่อยบ่ตำให้มันละเอียดปานใด พอสำใดสำหนึ่งพ่อฉีกใบมะกรูดเสร็จแล้วก็เอาเครื่องแกงที่เราตำไว้ใส่เลยนะคะเพื่อจะปรุงรสค่ะ เรามาเริ่มปรุงรสกันเลยนะคะเริ่มจากรสดีค่ะใส่ลงไปเลยนะคะกะเอาเด้อจ้าใส่หน่อยใส่หลายนี่ผงชูรสก็กะเอานะคะใส่ตามที่เฮามัก แล้วก็เกลือนะคะ กะเอาค่ะ ประมาณเบิงซำใดซำใดประมาณเอานะคะแล้วก็ซอสฝาเขียว กะเอาอีกทีค่ะ ทุกอย่างคือกะเอาหมดเลยนะคะตามด้วยน้ำมันหอยสุดท้ายค่ะ เทลงไปเลย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ทำการขยำขยำ ใส่ถุงมือลงไปก่อนขยำขยำให้ ส่วนประกอบส่วนผสมของมันนี่เข้ากันก่อนค่อยนำไก่ลงไปคลุกนะคะขยำขยำให้มันเข้ากันก่อนกับเครื่องปรุงที่เราปรุงไว้เนี่ยค่ะ พอขยำเข้าเนื้อแล้วก็นำไก่ลงไปหมักเลยค่ะ ไปขยำอีกทีนะคะ มีปีกไก่ น่องไก่แล้วก็ขาไก่ที่เฮาล้างทำความสะอาดไว้ดีแล้วนี่ ไปขยำ ไปคลุกเคล้าให้มันเข้าเนื้อ คลุกคลุกไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะเข้าเนื้อ ขยำขยำ ขยำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้มันเข้าเนื้อ แห้งขยำแห้งเข้าเนื้อจ้า ในระหว่างที่เฮาขยำขยำไก่กับเครื่องปรุงนี่ก็ กลิ่นก็หอม อบอวนอยู่ หอมใบบักกูด หอมเครื่องแกงที่เฮาตำ หอมมากเลยนะคะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันก่อน แล้วค่อยใส่เครื่องใน ทีหลังนะคะ เนี่ยใส่เครื่องในลงไปเลย เพื่อจะขยำอีกทีนึงค่ะ ไม่ต้องขยำแรงนะคะ เดี๋ยวมันแตก พอใส่เครื่องในเข้าไปแล้ว ขยำขยำต่อเลยจ้า ขยำจนรู้สึกว่ามันเข้าเนื้อแล้ว มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หน้าตาของไก่ที่เราหมักไว้ นี่คือขยำเสร็จแล้วค่ะ เตรียมเอาถุงมาขอบเข้าตู้เย็น หมักไว้ก่อนนะคะ อย่างน้อยชั่วโมงหนึ่งค่ะ ค่อยเอามานึ่งนะคะ ปิดปากถุงเข้าตู้เย็น มัดปากให้มันเรียบร้อยเข้าตู้เย็น ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่อยเอาออกมานึ่งค่ะ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะ เฮาก็เอาไก่ออกมาจากตู้เย็น หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ละจ้า พร้อมที่จะนึ่งแล้วนะคะ เริ่มตั้งหม้อเลยค่ะ ตั้งหม้อหนึ่งไก่ ตั้งซึ่งขึ้นเลย ใส่น้ำหนึ่งไว้ หม้อหนึ่งกับหนึ่งเข่าไปนำ หม้อหนึ่งพร้อมจะหนึ่งไก่ นำไก่ของเราที่หมักไว้นี้ ใส่ลงไปในตั้งในซึ่งเลยจ้า นึ่งในชามนี้เลยนะคะ เพราะเป็นชามสแตนเลสอยู่แล้ว นึ่งได้จ้า ทนความร้อนสูง เอาลงไปนึ่งเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ หน้าตามัน นึ่งปิดฝาไว้เลยค่ะ หน้าตานึ่งไก่ของเรานะคะ เฮ็ดกับข้าวง่ายๆ สไตล์สาวกาญจ้า บ่มีสูตรตายโตดอกเฮ็ดกับข้าวขอว่าแต่แซ่บถืกปากเจ้าของก็เป็นพอ ปิดฝาไว้ก่อนเลยนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนเลยค่ะ รอไก่ให้มันสุกนิดเกิน นึ่งไปเรื่อยๆนะคะ ต้องใช้เวลา เพราะว่านึ่งไก่ของเฮาเนี่ย ต้องใช้เวลา กว่าไก่มันจะเปื่อย ก็บ่โดนปานใดดอกค่ะ เพราะว่าเป็นไก่พันธุ์ หม้อหนึ่งก็นึ่งข้าวไปนำ นึ่งข้าวร้อนๆกินกับนึ่งไก่ อร่อยดีนะคะ หม้อหนึ่งก็นึ่งไก่ หม้อหนึ่งก็นึ่งข้าว ทำกับข้าวง่ายๆ สไตล์สาวกาญจ้า บ้านอื่นเฮ็ดแบบนี้คือกันบ่น้อ นึ่งข้าวเป่าไฟคือกันบ่น้อ บ้านนี้ถ้ามีเมนูนึกอยากกินน่ะ ต้องจัดข้าวเหนียวจ้า นึ่งข้าวเหนียวไปนำ มันค่อยจะเข้ากันเนาะค่ะเนาะ ก็แล้วแต่คนมักดอก แต่ว่ามื้อนี้นึกอยากกินข้าวเหนียว ก็เลยนึ่งข้าวเหนียวไปนำ เป็นคนเฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยเก่งดอกจ้า กว่าจะได้แต่ละเมนูนั่น ต้องใช้เวลา เพราะว่าบ่ค่อยเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดได้เป็นบางอย่าง เฮ็ดกับข้าวบ่เก่งจ้า ส่วนมากก็ซื้อกิน ก็มีเฮ็ดบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าบ่ค่อยเก่งเนาะค่ะเนาะ ใช้เวลา ในระหว่างที่รอไก่ ข้าวของเฮาก็เริ่มจะได้ที่แล้วจ้า มากลับข้าวกันเลยจ้า ข้าวได้ที่แล้วนะคะ กลับข้าวก่อนเลยค่ะ กับข้าวเป็นภาษาไทย ภาษาอีสานก็เอิ้นซิกข้าวจ้า บ้านหมู่เจ้าเอิ้นคือกันบ่น้อ บ้านข้อยเอิ้นจั่งซี้ล่ะจ้า ซิกข้าว ผู้เฒ่าเพิ่นพาเอิ้นพาว่า เว้าตามผู้เฒ่าพาว่าเนาะจ้าเนาะ ซิกข้าวพะนะ ซิกไปสักพักหนึ่งข้าวก็เริ่มได้ที่แล้วจ้า เอามาใส่กล่องเลย มาส่ายใส่กล่อง ส่ายก็ส่ายแบบง่ายๆ ส่ายคาหวดนี่แหละ เอาช้อนมาเคี่ยๆออก ส่ายคาหวด กรุงเทพไม่ต้องทำให้มันยุ่งยากนะคะ เอาสะดวกสบายของเราไว้ก่อนค่ะ ง่ายๆ สไตล์สาวกาญจ้า ส่ายข้าว ส่ายข้าวใส่กล่อง คนไปคนมา ให้มันบ่แฉะ คนไปคนมาก็ตักใส่กล่องซะนั่นแหละ ก็เป็นอันเสร็จจ้า มีผู้ใดเคยเฮ็ดแบบนี้บ่จ้า แบบสไตล์สาวกาญนี่บ่ บ้านกาญจนาทำเป็นประจำนะคะ ทำแบบนี้ตลอดเลยค่ะ เวลานึ่งข้าวเหนียว บ่ให้มันยุ่งยาก ให้มันง่ายๆ ใส่ข้าวสไตล์สาวกาญก็เสร็จแล้วจ้า ได้ข้าวเหนียวมากองหน่อยหนึ่ง ไว้กินกับนึ่งไก่นะคะ ไปล่อไก่ต่อจ้า ไก่สิสุกละมั้ง ไก่ก็ได้ เวลาก็โดนเติบหนึ่งล่ะ เรามาเริ่มเปิดดูไก่กันเลยค่ะ หอมตลบอบอวนอยู่ หอมไปแปดบ้านสิบบ้านเลย นึ่งไก่สาวกาญ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นึ่งไก่จ้า นึ่งไก่สมุนไพรเพื่อสุขภาพ เอิ้นให้มันน่ากินก่อน นึ่งต่ออีกพักหนึ่งค่ะ ยังบ่ได้ที่ปานใด ขอนึ่งต่ออีกสักแป๊บนะคะ ให้ไก่มันเริ่มเปื่อยกว่านี้ก่อน เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดู หน้าตาของนึ่งไก่ของเราว่าจะเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะ มาถ้าซิมนำกันเด้อจ้า รสชาติจะเป็นจังใด ตอนนี้ก็สุกได้ที่แล้วจ้า นึ่งไก่ของเราหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หอมตลบอบอวนมากเลยค่ะ มากินนำกันเด้อจ้า นึ่งไก่กับข้าวเหนียวร้อนๆจ้า สุดท้ายนี้ขอฝากช่องกาญจนาชาแนลไว้กับเพื่อนๆพี่ๆ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปจ้า ขอบพระคุณที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณจ้า